พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาสอบถามนะครับ ทางทีมพวกเรานะครับ เกี่ยวกับนะครับ ในเรื่องของนะครับ เอ๊ะ ไอถูกทำร้ายร่างกายแค่ไหนเนี่ย มันถึงเรียกว่าสาหัสนะฮะ โอเคนะครับ ทางเราก็จะอธิบายง่ายๆให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ เอ่อ ไอการนะฮะทำร้ายร่างกายนะครับ กฎหมายมันก็จะบอกเงี้ยนะครับ ว่าไอ้ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายนะครับ มีโทษจำคุกเนี่ยก็คือไม่เกินสองปีนะครับ ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ไอ้คำว่าสาหัสนี่คือยังไงนะฮะ ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ แต่กรณีที่นะครับ หากทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุที่ทำให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ จะมีตัวอย่างเช่นนะครับ หนึ่ง ตาบอดหูหนวกลิ้นขาดหรือเสียประสาทการรับรู้กลิ่นนะฮะ สองนะครับ เสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถในการสืบพันธุ์ สามนะครับ เสียแขนขามือเท้านิ้วหรืออวัยวะอื่นใด สี่ หน้าเสียโฉมอย่างถาวรนะครับ ห้า แท้งลูก หก จิตพิการถาวร เจ็ด นะฮะ ทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตนะครับ แปด นะครับ ทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยหรือไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเกินกว่า ยี่สิบ วัน ย้ำนะครับ เกินกว่า ยี่สิบ วัน โทษจะเปลี่ยนไปทันทีครับ จะมีโทษจำคุกกันนะฮะ หากท่านนะครับ ไม่ได้ความเป็นธรรมนะครับ และยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีม ดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ